ที่เราพูดชวนก็บวชไปเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าเลย Today say no tomorrow say yes ได้ หรือก็ไปบอกต่อๆไปได้ อีกทั้งผู้บอกเนี่ยจะอยู่ในสายตาของสวรรค์นะจ๊ะ พอชาวสวรรค์และเทวดาทั้งหลายตั้งแต่ภุมมะเทวาลุกขะเทวากาศเทวาเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ผู้ที่มีจิตเป็นกุศล ที่ใจชื่นบานเบิกบานอยู่ในบุญตลอดเลย พอเวลาเข้าไปอยู่ใกล้แล้วเขาจะได้อนุโมทนาสาธุการด้วย แต่นั่นที่เราไปเชิญบวชเนี่ยเราไม่ได้ไปตามลำพังเลยจ้ะ จะมีเหล่านี้ไปด้วย เพราะนั้นเรามีหน้าที่พูดไปเถิด นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวภุมมะเทวาที่เขาตามเราไปเขาจะไปช่วยด้วย ลุกขะเทวาอากาศเทวา ที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยจ้ะชวนชาวสวรรค์แน่นอนนะครับแวบมาแวบไปได้ ต้องปลื้มทุกอนุวินาทีนะที่เราทำหน้าที่นะจ๊ะ พูดไปด้วยยิ้มไปด้วย ด้วยใจที่เบิกบานเลย ระหว่างเดินทางไปโอ้เหนื่อยเหนื่อยอย่าพูดเนาะ อย่านึกอย่าคิดด้วย นี่นะเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยยังไม่ได้สักคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จงอย่าประพฤตินะ <laughs> ต้องปลื้ม ตลอดอย่างน้อยเราได้พูดสิ่งที่ดีๆ กระแสทานบุญได้ผ่านใจเราไปแล้ว ที่เราพูดไปแล้วนะจ๊ะ ได้ผ่านไปแล้ว แล้วถ้อยของเราไปฝังอยู่ในใจเขาแล้วเพราะหูก็ปิดไม่ได้ รอคอย วันที่จะเจริญงอกงามอยู่ในดวงใจของเขา สักวันหนึ่งก็จะได้ผลิดอกออกผลทำให้เขาคิดใหม่ได้ คิดดีได้คิดบวชได้คิดชวนอื่นมาบวชด้วยได้ เห็นไหมจะเยอะแยะไปหมดเลย จากสิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ย จะคิดเด็ดขาดว่า ถึงไม่มีเราสักคนออกไปทำหน้าที่ก็คงจะไม่เป็นไร เป็นจ้า ต้องมีเราด้วย อย่างนี้นะจ๊ะ มีเราด้วยเนี่ยถ้าไปหลายๆคนเนี่ยมันโอหนุกหนานบุญบันเทิง มันไม่เคว้งคว้างนะ <laughs> เราจะได้บุญไปด้วยกัน อย่างน้อยก็ไม่ได้คุยอะไรก็หันมามองหน้ากัน ยิ้มให้กันอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ ก็ยังมีแรงใจกันได้นะเพราะนั้นต้องไปด้วยไม่มีเราไม่ได้ต้องมีเรา นี่นะจ๊ะ คือคิดอย่างนี้นะ พอถึงไม่มีเราสักคนออกไปทำหน้าที่คงไม่เป็นไร แต่หลายคนคิดอย่างนี้การฟื้นฟูพุทธศาสนาเฟื่องฟูเหมือนครั้งพุทธกาลคงเป็นไปได้แค่ความฝันอ๋อ แต่ถ้าคิดแบบครูไม่ใหญ่บอกเมื่อกี้นี้ มันไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นความจริง นี่นะจ๊ะ และไม่ใช่จริงสองจริง แต่ว่า จ้าจริงแสนจริงเลยนี่เนาะ เขาบอกว่าการทำหน้าที่ของลูกพระธรรมทุกคนนั้นสำคัญมาก นั้นใครเป็นลูกพระธรรมต้องทำหน้าที่ตรงนี้จ้ะ เพราะคำว่าพระธรรมนี้ต้องทำแทนพระนี่นะไปชวนคนบวชนี่นะจ๊ะ